สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีประกอบชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องหั่นไก่กันนะคะ เริ่มจากส่วนแรกนะคะ อันนี้คือฝาครอบถาดค่ะ มีไว้เพื่อป้องกันความปลอดภัยเวลาเราหั่นไก่ ฝาครอบนี้จะช่วยกันมือเราไม่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับใบมีดนะคะ วิธีประกอบง่ายๆ ให้เราหมุนน็อตทั้งสี่มุมออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำขึ้นไปวางไว้บนถาดด้านบนค่ะ ใช้น็อตที่เราหมุนออกมานะคะ ใส่ล็อกเข้าไปให้แน่นค่ะ อาจจะต้องใช้ไขควงในการช่วยหมุนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านนะคะ ประกอบถาดเสร็จแล้วเรามาดูชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องหั่นไก่กันค่ะ สีแดงนี่คือสวิตช์ปิดนะคะ ส่วนสีเขียวคือสวิตช์เปิดเครื่องค่ะ มีการแยกสีชัดเจนนะคะ มองเห็นได้ชัดค่ะ และนี่ก็เป็นตัวปลั๊กนะคะ จะเหมือนกับปลั๊กหม้อหุงข้าวค่ะ ติดตั้งง่ายๆแบบนี้เลย ค่ะ มาดูด้านในนะคะ เปิดฝาครอบถาดออกมาก็จะเจอใบมีดค่ะ ซึ่งใบมีดก็จะถอดออกง่ายๆนะคะ ด้วยการหมุนน็อตข้างหน้าค่ะ แบบนี้ และเอาเกลียวออกค่ะ ใบมีดดึงออกง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีการใส่ใบมีดนะคะ เราจะนำที่มีสลักเนี่ยค่ะ เข้าด้านในนะคะ เพื่อที่จะได้ล็อกกับตัวปุ่มที่อยู่กับแกนหมุนของเครื่องค่ะ ถ้าไม่ตรงนะคะ สามารถปรับให้ตรงได้ด้วยการหมุนด้านหน้านะคะ แค่นี้ค่ะ ใบมีดก็สามารถล็อกเข้ากับเครื่องได้ แล้วก็ใส่เกลียว ใส่น็อตหมุนกลับเข้าไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ใส่ฝาครอบถาด เตรียมหั่นได้เลยค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมข้อดีของฝาครอบถาดนะคะ นอกจากจะช่วยเซฟความปลอดภัยขณะหั่นแล้ว เรายังออกแบบพิเศษให้เป็นรูปแบบทรงกรวยค่ะ เพื่อรองรับปริมาณการหั่นจำนวนมาก เราสามารถโกยเนื้อไก่เข้าเครื่องได้เลย โดยที่ไก่ทั้งหมดจะไหลลงไปตรงกับแกนของการหั่นใบมีดค่ะ เครื่องที่เห็นอยู่คือรุ่น Counter Model นะคะ เครื่องนี้ขนาดมอเตอร์ หนึ่งจุดห้า แรงม้า สามารถหั่นไก่ได้เร็วถึง สี่สิบ พาวต่อ หนึ่ง นาทีค่ะ ช่วย save เวลาในการหั่นไก่ได้ดีมากๆค่ะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องหั่นไก่ไว้ใช้งานอยู่ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อสกายจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ Chicken Ninja สวัสดีค่ะ